สวัสดีครับนี่ก็กลับมากับเอ้ย นี่ก็ part ที่3ใช่ไหมใช่
ใช่ครับ part 4ครับ
3ไอสัตว์
สี่เว้ย
3
สี่
มึงรู้ได้ไง
อ้าวก็ผมกำลังบอกคุณอยู่ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ
พ่อ เอานี่ชื่ออะไร
ชื่อมาร์คครับ
มาร์คใช่ไหม
ใช่ครับ
จะทำอะไรดีวันนี้
ทำอะไรดี
แฟบแฟบแฟบสิครับ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับผมไม่ได้อยู่ในเกมอาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้นะครับ
พลังงาน
มีพลังงานบางอย่างนะซ่อนอยู่ครับ
จะทำอะไรอย่าไร้สาระอีกคลิปนะ ไร้สาระมา2คลิปแล้ว
มันทุกคลิปเหรอวะ
ฮะ
มันคงจะทุกคลิปแล้วมั้ง
ไม่ทุกคลิปเว้ย
นะครับโอเค
โอ้ยเสียงอะไร แล้ววันนี้จะทำอะไรเนี่ยฮะมาร์ค
ครับ
จะทำอะไร
ลุยเหมืองปะ
ไปหาเมืองกัน
ไปที่เมืองเนี่ย ขอให้แช่งนะครับขอให้ creeper เฝ้าประตูทางเข้าเมือง
ไปเอาของในคลังเลย ตามมาเนี่ย โอ้ยแหลก
ไม่แน่ ในเมืองของคุณอาจจะมีบางอย่างตัวเขียวๆอยู่ก็เป็นได้
ใช่ผมก็คิดอยู่งั้น
ตัวเขียวๆตัวเขียวๆมันชอบกินช็อกโกแลตชิพอ่ะมันก็เลยมีจุดเต็มไปหมดเลย
อ๋อใช่
ตัวเขียวช็อกโกแลตชิพ กลายเป็นกูชาช็อกโกแลตชิพ นะ
ไปลุย หาลงเหมืองตรงไหนดิ
ตรงนี้ตัน
รูนี่เลยขุดไปเรื่อยๆ
ได้
เอ้า รูนี่เหรอ อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้
คุยไปคุณไปลงดันกันเถอะครับ1 คิวครับ
โอ้ยตาม
เอ้ย
ขุดลงไปให้ถึงไอ้ y เท่ากับ12เลย โอ้ยอย่าขุดอย่างนั้นสิ ขุดให้มันเดินลงได้อะ
หายละใครวางระเบิดวะ
มึงเล่นเกมอะไรฮะ
เล่นไมน์คราฟครับ
มาเข้ามันพ่อ
<laughs> โอ้โหหนึ่งคิวเว้ย
เราจะไปขุดเหมืองกันหาดันก่อน โอ้ยแหลก โอ้ยโอ้ย
สวยแล้วเฮ้ยตาย
โอ้ยขุดไปเลยฮะน้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง ติดไฟให้ เจอเหมืองเมื่อไรบอก
โอ้ย
นี่ F 3ด้วย
โอ้
ตอนนี้ y เท่ากับ30 37 36 ไม่ค่อยสบายด้วย ช่วงนี้เอ้ยนี่ทานทำไมไม่ขุดฮะ นี่ โอ้ยสบายเป็นผู้กำกับ ใช้อย่างเดียวไม่ต้องทำเอง
ครับ
แจ่มว้าว
เจ็บเกียร์
อ่ะ
เอาพังเอาไปอีกอันนึง
บุ้งบุ้งเฮ้ย
เดี๋ยวที่ขุดเหล็กไปด้วยอ่ะ พี่ติดไฟให้อย่างเดียว
ศัตรูเหลือ3 คน อีแยะวางระเบิดแยะ
What?
วางระเบิดแยะ
โอ้ยฐานเยอะมากเลย อ๋อเดี๋ยวทำโต๊ะครับติดตัวไว้เลยดีกว่า อ่ะฮะ อ่ะคราฟเลย อยากจะคราฟอะไรคราฟเลย <coughs> อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้ พังอีกอันหนึ่งอะ ถ้าหมดบอกมีโต๊ะครับมีไม้ครบ แผนกอเนกประสงค์
เอออะไรวะเฮ้ย รวย
เฮ้ย โอ้ชีต มาตะคราฟก่อนคราฟก่อน คราฟอะไรก่อนเร็ว เอาไม้ไป
ไม้ไม้ไม้
คราฟเผื่อพี่ด้วยนะ ในสุดเราก็เจอถ้ำจนได้แต่วายเท่ากับ22ไม่เป็นไรหากันไป
ว่าเสียผมทำไมครับเนี่ย
อ้าว แล้วที่ขุดโอ้ยวิ่งโอ้โหเกรียน อ้าว
โอ้ย
อะไร
เปิดครับเปิด
โอ้คลิป ได้คลิปไม่กลัวโอ้ยท้องโอ้
เจอ
โอ้ทอง มีเกลด้วย
ใครเปิดครับ
พี่เปิดเอง คลิปมานี่ มานี่อุ้ยเหล็กเต็มเลย โอ้เย่ ไม่อะไรปล่อยไปเดี๋ยวมันซ่อมเอง อ๋อนึกว่าเพชรเหล็กเนี่ยเฮ้ยจะตายแล้วมีอาหารไหม
มีสองอันเนื้อ
โอ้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  โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ตัน
เดี๋ยวกินอาหารก่อน
ลงอ๋อไม่ลง
โอเค ขุดแบบพี่โรวี่เลย ขุดรอบเนี่ยรอบลาวา โอ้
เอาเฮ้ย
ซอมบี้โอ้ยตายเลย เตะไม่เป็นไรของไม่ตก ทางไหนวะบ้าน
เอาว้าว
โอ้ยอะบะอะปิอะบะอะเบอะดาบะโอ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 ย ต้องลงอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยแหลกมากเลย ชึกจึกกำลังจะไปนี่ไอรอนนี่นะทำไมไม่ขุดเหรอ ให้มาขุดก็ได้ทางกลับ มักอยู่ไหน
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม <coughs> อาจจะมีแร่เพชรอยู่ก็เป็นได้ <coughs> โอ้ฐานเต็มเลย ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอุดฐาน เอาที่ขุดด้วยพี่อันเดียว
หมดแล้ว
อ๋อเหรอ ขุดมากี่อันเอ้ยค้ามากี่อัน
เมียนเดียว
กำ
เอ้ย
โอ้
เอาใครบังคับวะ
ฮีโร่บาย
นะ
<laughs> โอ้ อย่าโลภ
มันจะไม่เสี่ยง นี่ โชคดีมาก
โอ้โห ต่อขึ้นมาอย่าขุดอย่าขุดเดี๋ยวมันจะ เฟล เนี่ยมี iron อยู่นะอ๋อไม่มีแล้วขุดไปละ ทางอื่นนี่ iron ตรงนี้แหละ ฮัลโหลเอนเดอร์ อย่าไปทำอะไรมันนะ มันจะตายนี่ด้วยนี่ด้วย iron อ่าฮะอ่าฮะ ขอหินหน่อยดิ
ไหนอ่ะ
เนี่ยด้านหลังเนี่ย ผมจะทำ อันนี้ โอเค <coughs> ที่คุณบทบอกนะ มีอยู่5 อัน โอ้ย โอ้ย
เอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยเกียน
จะต่อยหิน
แหล
<laughs> เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไออย่างเดียวตอนเนี้ย ไม่สบาย ติดทำไมทั้งสองอันเนี่ย โอ้ยแหลกแหลก โอ้
เฮ้ยจะต่อยโคไฟ
เหรอ อ่ะตัน มาอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
โอ้ย ฮะ
มาอยู่จังหวัดอะไร
สมุด
ปราการ
เออ
สาคร กลาดแล้วครับโอ้โหยิงฉลองครับชนะ
<coughs> ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่อยู่นี่
ไหนเอ่ย
ตรงที่ตกลาวาตายอ่ะ
อ๋อฮะ
เฮ้ยอาหาร เหลือ5หลอด
เหลือเยอะโอ้ Ender ตกใจหมดเลย ทานอีกแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปดูข้างบน
งั้นพี่ขุดก่อนเลยนะ ถ้ายังไงก็เผา iron ได้ก็ดี
อ้าวตัน กล่องครับ
พี่เก็บมาละ
เฮ้ย
<laughs> จาม โอ้ยถ่าน เก็บมาให้หมดอะ
ไม่ทราบว่ามีอาหารหรือเปล่า
ไม่มีโอ้ข้างบนมีดันด้วย
เหลือ3หลอดสุดท้ายครับ เอ้ยดัน
ไม่มี มีแต่ไม่ได้เผาอะ
ขอเจ
ไม่ได้
อเ
เอามาเลย
นื้อซอมบี้ก็ได้
<laughs> โอ้ยขี้เกียจขุดแล้วถ่าน
ดันบนเลยดีกว่า
โถ่เอ้ยนึกว่าดันอ่ะ
ดันมีข้างบน
เหรอ อ่ะ โอ้ย
อุ้ย ตกใจหมดเลย ไอ้ต้านเอ้ย
ดันเกียนนะเนี่ย
อุ๊
โอ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
มาเจอกูไอสัตว์กั้น
วางระเบิดเว้ย
หลอดเดียวสุดท้ายตายแล้ว
เมื่อกี้น้องพูดเหรอ
ครับ
รถเดียวสุดท้ายแล้วนะ เสียงน่ารักอะ
เฮ้ยหมด เอาชิปหายแล้ว เอาอีกแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
จะเหลือหลอดสุดท้ายอ่ะ
ไม่จะเหลือ5หลอด คลิปนี้ก็ตัดไว้ก่อนแค่นี้ดีกว่า
เออ
โอเคครับเอาวันนี้สวัสดีครับ